สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ วันนี้เรามาพบกับทีมสื่อสารที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันนะครับ สวัสดีทั้ง3ท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับรบกวนแนะนำตัวกับคุณผู้ชมสักนิดครับ
ครับผมเภสัชกรเลิศเชาสุทธาพานิชครับ เภสัชกรชำนาญการกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุขครับ
ครับผมสิบเอกวรรณวินอังกุลานนท์ครับ เจ้าหน้าที่ธุรการครับ
ค่ะนางสาวกนกวรรณจันทร์พงศ์ค่ะนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการค่ะอยู่กลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อค่ะ
ครับ ประเด็นคำถามข้อแรกเลยครับในเรื่องของการสื่อสารความเสี่ยงและการมีส่วนร่วมกับชุมชนเนี่ยที่ประจวบคีรีขันธ์ของเราตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ครับในเรื่องของการสื่อสารความเสี่ยงต่างๆเนี่ยถ้ามีเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับโรคนะครับซึ่งสถานการณ์ที่ผ่านมาอย่างเช่นโรคโควิดนะครับเราก็จะมีการสื่อสารจากทีมประเมินความเสี่ยงก็คือทีม
ครับ
SAT นะครับในการควบคุมโรค ก็จะมีการรายงานสถานการณ์เข้ามาที่จังหวัดนะครับข้อมูลที่จะสื่อสารออกไปต้องเป็นข้อมูลชุดเดียว
อืมครับ
นะครับก็ให้มีความถูกต้องและเที่ยงตรงนะครับแล้วก็ ให้ประชาชนเนี่ยได้มีความรับทราบถึงสถานการณ์เป็นชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยทีม SAT ของเราเข้มแข็งนะครับในการทำงานและมีเครือข่ายในระดับอำเภอคือข้อมูลจะมาจากพื้นที่นะครับแล้วก็เข้ามาสู่ส่วนกลางเป็นข้อมูลชุดเดียวเพื่อจัดทำสื่อแล้วก็ลงไปกระจายลงไปในพื้นที่นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นการจัดการนะครับในเรื่องของการสื่อสารเกี่ยวกับสถานการณ์โรคนะครับซึ่ง พอสถานการณ์คลี่คลายลงละจากโควิดเนี่ยก็ปรับสู่สถานการณ์ปกติจากข้อมูลเป็นทุกวันก็จะมาเป็นรายสัปดาห์
อืม
นะครับลักษณะงานก็จะเป็นคล้ายเดิมก็คือ ทีมแซก็ทำข้อมูลขึ้นมาแล้วก็เพื่อกระจายนะครับส่วนความเสี่ยงด้านอื่นๆเรื่องข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโรคในจังหวัดก็จะมีกล่องคณะทำงาน ของเราก็จะปรับเป็นจาก EOC มาเป็นสารนิเทศ
ครับ
นะครับก็ทีมสารนิเทศก็จะประกอบไปด้วยทุกกลุ่มงานทุกงานถ้ามีกิจกรรมต่างๆใดๆก็จะส่งเข้ามานะเพื่อจัดทำข่าวสารแล้วก็เผยแพร่ลงไป
อืม
ครับผม
ครับ แล้วที่ของประจวบคีรีขันธ์เองเนี่ยมีการในเรื่องของการ สำรวจหรือว่าการตอบเขาเรียกว่าเข้าไปดูการตอบสนองการรับรู้ของประชาชนหรือว่ากรณีถ้าเกิดมีเหตุมีข่าวลือที่ไม่เป็นข้อมูลความจริงเนี่ยที่เนี่ยมีวิธีการจัดการยังไงบ้างครับ
ครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่า มีข้อร้องเรียนเข้ามานะครับหรือว่าจะเป็นในลักษณะของเป็นข่าวลือนะครับทางเราเนี่ยก็จะต้องมีการนำรวบรวมข้อมูลที่มีประชาชนแจ้งเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ครับ
การโทรศัพท์เข้ามาแจ้งนะครับหรือว่าจะติดต่อมาทาง Facebook ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเราก็จะเอาข้อมูลเนี่ยครับ
ครับ
ไปตามขั้นตอนนะครับก็เพื่อนำเสนอไปที่ ผู้ใหญ่ก็คือผู้บริหารก็คือท่านนายแพทย์สาธารณสุขนะครับว่าถ้าเป็นเคสอย่างนี้กรณีอย่างนี้เนี่ย เราจะควรจะดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับหรือว่าจะให้มีวิธีในการแก้ไขยังไงเพื่อสร้างความเข้าใจให้ตรงกันครับผม
อืม
ในส่วนของบางเรื่องเนี่ยเราอาจจะสามารถทำในส่วนของสื่อต่างๆนะครับออกไปสื่อสารออกไปเพื่อให้กับไม่ว่าจะเป็น ระดับอำเภอเองหรือว่าอสมเองนะครับสามารถที่จะนำสื่อของเราตัวเนี้ยไป ให้กับประชาชนเนี่ยได้รับทราบได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นครับ
อืมแล้วช่องทางล่ะครับช่องทางการ ที่ประชาชนจะติดตามข้อมูลข่าวสารของทางสำนักงานสาธารณสุขเราเนี่ยเขาสามารถติดตามได้ที่ช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับณตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลักๆเลยเนี่ยในการในช่องทางในการสื่อสารหรือว่าติดตามเนี่ยนะครับจะสะดวกสุดก็คือจะเป็นทาง Facebook ของสำนักงานนะครับส่วนของทางเว็บไซต์เองก็มีซึ่งปัจจุบันนี้เราก็คงจะยอมรับอยู่แล้วว่าทางในตัวของเว็บไซต์เองเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ
อืมครับ
real time มากเหมือนตัว Facebook เองนะครับ
ครับ
เราจึงอาศัยทางของ Facebook ตัวเนี้ย ในการทำประชาสัมพันธ์ออกไป
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือว่าจะเป็นการแจ้งข่าวหรือว่าแจ้งอะไรต่างๆที่ต้องการความรวดเร็วนะครับหลังจากมีการตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องเรียบร้อยอนุญาตให้นำเสนอออกไปครับ
อืมครับแล้วนอกเหนือจากตรงนี้อีกมีทีมที่ในเรื่องของการป้องกันหรือการดูแลเรื่องการควบคุมโรคเนี่ยทางสำนักงานเรายังมีทีมอะไรที่เป็นทีมทำงานตรงนี้อีกบ้างไหมครับ
ทีมทำงานตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของทีม SRT หรืออีกอย่างก็คือทีม CDCU อะค่ะ
ครับ
ของสำนักงานสาธารณสุขเนี่ยก็จะมีกล่องภารกิจเนี่ยค่ะอยู่ทั้งในภาวะปกติแล้วก็ภาวะฉุกเฉินค่ะ ก็จะมีการสอบสวนในเหตุการณ์ต่างๆค่ะ
อืม ครับ
ทั้งอุบัติเหตุสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับควบคุมโรคติดต่อหรือจะเป็นในส่วนของงานคุ้มครองผู้บริโภคค่ะจะมีในส่วนของเรื่องนี้อยู่ค่ะ
อืม ครับซึ่งการทำงานตอนนี้ก็คือทุกอย่างไม่มีปัญหานะครับ
มันจะมีในส่วนทั้งกล่องภารกิจที่เป็นภารกิจปกติกับภารกิจในกล่องของฉุกเฉินค่ะ
อืมครับ
จะมีอยู่
โอเคครับ สุดท้ายนะฮะก็มีอะไรที่อยากจะฝากถึง ผู้ชมหรือประชาชนที่กำลังติดตามรับชมรายการอยู่นะครับว่าจะ สามารถที่เขาจะติดต่อข้อมูลอย่างไรมาที่ทางสำนักงานสาธารณสุขนะครับเรียนเชิญได้เลยครับ
ครับในการติดตามนะครับกิจกรรมต่างๆของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ช่องทางที่ง่ายที่สุดตามที่ น้องเขาได้แจ้งไว้นะครับก็คือผ่านทาง Facebook นะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเขียนแบบนี้เลยนะครับ Facebook สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
ก็มีภาพกิจกรรมต่างๆที่เราดำเนินการมารวมถึงมาตรการที่เราทำมาก็จะมีเรื่องของ Facebook Live การรณรงค์ต่างๆนะครับตรงนี้สามารถไปติดตามกันที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับครับ
ครับผมก็ในวันนี้ต้องขอบคุณทั้ง3ท่านมากนะครับผมขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ
แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้เราต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ